สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคย ถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปนี้แล้วยังไงนะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารหรือเรื่องราวดีๆที่ผมจะมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับ ข้อมูลที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆจะเป็นหนึ่งในคนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของผม ยังไงผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องว่าเอ่อถ้าเกิดอุบัติเหตุนะครับ เราจะเคลมประกันยังไงนะครับผมหรือว่าจะมีขั้นตอนยังไงนะในการที่ว่าเอ่อเมื่อเราเกิดอุบัติเหตุนะครับจะมีอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวมาติดตามชมกันครับ
พักสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ ถ้าอยากให้ระบบไฟในรถของเพื่อนๆนะครับ มีความเสถียรมากขึ้น รู้สึกได้ถึงเรื่องคอมแอร์ตัดน้อยลง อาการไฟกระชากลดลง เครื่องเดินเรียบ และรอบนิ่งขึ้น อย่าลืมสายกราวซิ่งของผมนะครับ จะทำให้ระบบไฟนั้นกลับมาสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง สนใจยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์รายละเอียดไว้ด้วย ยังไงผมก็ฝากด้วยนะครับ
สิ่งแรกเลยนะครับผมเมื่อเกิดอุบัติเหตุนะก็คือหยุดรถนะครับ ซึ่งต้องหยุดรถโดยทันทีนะครับ ไม่ควรจะขับรถหนีจากจุดเกิดเหตุนะครับผมต่อมานะครับก็ให้โทรเรียกตำรวจนะ หากชนหรือเกิดอุบัติเหตุนะครับ ก็ควรโทรเรียกตำรวจมาเพื่อทำคดีนะครับ ซึ่งทางบริษัทประกันนะครับ อาจจะขอข้อมูลเรื่องคดีเมื่อคุณทำเรื่องเคลมประกันนะครับ ดังนั้นนะครับ ถ้าต้องการเร่งให้เคลมประกันรถเสร็จไวๆนะครับ คุณก็ควรขอข้อมูลจากตำรวจมาโดยด่วนนะครับผมสามครับ แลกเปลี่ยนข้อมูลกับคู่กรณีนะ ถามข้อมูลเกี่ยวกับคู่กรณีมาให้ครบนะครับ โดยเฉพาะชื่อนามสกุลที่อยู่ใบขับขี่แล้วก็พวกหมายเลขติดต่อนะครับ ต่อมาครับ จดข้อมูลรถของคู่กรณีนะ นอกจากข้อมูลของตัวคู่กรณีแล้วนะครับ คุณควรมีข้อมูลเกี่ยวกับรถของคู่กรณีด้วย เช่น ยี่ห้อ รุ่น เลขทะเบียน อันนี้จะมีประโยชน์เวลาเคลมประกันรถยนต์ภายหลังนะครับ ต่อมาครับ จดข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับเหตุการณ์นะ เช่น เวลาและสถานที่เกิดเหตุนะครับ เพื่อนๆนะครับ ก็ควรบันทึกไว้ว่ารถของเรานะ กับคู่กรณีเนี่ยวิ่งไปทางไหน รวมถึงสภาพของรถนะครับ ทั้งสองฝ่ายจะช่วยให้การเคลมประกันง่ายนะครับผม ต่อมาครับคือการถ่ายรูปนะ ถ้าเพื่อนๆนะครับมีกล้องหน้ารถนะ ก็ให้เซฟเก็บไว้เลยนะครับ เพราะสามารถนำมาประกอบเป็นหลักฐานจากการเคลมประกันได้นะ อีกอย่างนะครับ ควรรีบถ่ายรูปทันทีที่เกิดเหตุนะครับ และหากได้รับบาดเจ็บตรงไหนจากอุบัติเหตุนะครับ ก็ให้ถ่ายรูปเก็บไว้เป็นหลักฐานด้วยเช่นกันนะครับ ต่อมาครับ แจ้งเหตุกับบริษัทประกันโดยทันทีนะ รีบแจ้งบริษัทประกันทันทีที่มีโอกาสนะครับ บริษัทประกันหลายที่นะครับ มีนโยบายให้ผู้เคลมประกันเนี่ยแจ้งเหตุโดยทันทีนะ สุดท้ายนะครับผมก็คือหาพยานนะ หากมีพยานระหว่างที่เกิดเหตุการณ์อุบัติเหตุนะครับผมเพื่อนๆสามารถขอให้เขาช่วยเหลือได้เพื่อเพิ่มหลักฐานในการเคลมประกันได้อีกทางหนึ่งครับผมก็หมดไปแล้วนะครับผมสำหรับเรื่องการเคลมประกันเวลาเกิดอุบัติเหตุนะครับสำคัญที่สุดเลยนะครับเพื่อนๆคือต้องมีสตินะครับผมในการขับขี่รถและจัดการเรื่องเคลมประกันอะไรต่างๆนะครับเมื่อเกิดอุบัติเหตุ ซึ่งเมื่อเกิดอุบัติเหตุนะครับผมการเคลมประกันก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยนะครับขอให้มีสติอย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นะลองดูกันนะครับผมขั้นตอนแต่ละอย่างบางอย่างก็ไม่ได้ยากจนเกินไปนะรู้ไว้เผื่อได้มีโอกาสได้ใช้วันใดวันหนึ่งนะครับผมอ่าก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ผมนำมาฝากกันครับหวังว่าคลิปนี้นะครับคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยเหมือนเดิมครับถ้าชื่นชอบคลิปนี้ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับแล้วมาดูกันว่าครั้งหน้าผมจะมีอะไรมานำเสนอขอบคุณที่ติดตามชมกันครับสวัสดีครับ